เจริญพรโยม
กราบนมัสการครับท่านพระครูสวัสดีครับสวัสดีครับว่ากราบนมัสการครับ
อืม โหโหยังยังได้นี่โยม
ท่านพระครูครับผมขอรบกวนท่านพระครูกามครับผม
อะยังแหมอโยม
ก็เรื่องที่ผมไปลงจื่อลงน้ำกับโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาของปีนี้นะครับ
อืม อืมมันก็ดีแล้วลูโยม
ผมขอ ขอรบกวนท่านพระครู ลบจื่อผมออกกำเถอะครับ
อ๋อลบจี้ออกยังยังนะโยมเนี่ยไปเลยโน่
อันท่านพระครูฟังผมก่อน ผมก็มีเหตุผลของผมครับ
บาปโน่เอาเหตุผลอย่างมาอ้าง
เหตุผลเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตของผมนี่แหละครับท่านพระครู
ว่าไปเลยเนอะโยม
ถ้าผมเป็นอย่างไปท่านพระครูให้พี่ชอบผมก็
โหโหโหแล้วเหตุผลมันเป็นจะได้โยม
พอดีผมไปอ่านบทความของคุณหมอเปิ่นว่าไว้ การเลิกเหล้าแบบหักดิบเลิกเหล้าแบบกระทันหัน มันอันตรายอีหวะครับ ผมก็เลยกลัวครับ กลัวครับเพราะว่าพอผมเป็นอย่างไปแล้วครอบครัวผมจะอยู่จะได้แน่ ที่ผ่านมาผมกินมาตลอดเนาะท่านพระครูเนาะ กินมาตลอดอยู่ปุ๊บปั๊บเมียผมบังคับให้ผมไปงดเหล้าเข้าพรรษา มันก็หักดิบมันก็อันตรายอะครับอย่างที่เป็นว่างดเหล้าเลิกเหล้ากระทันหันมันอันตรายต่อสุขภาพ
โอ้บ่เคยได้ยินไผว่ากำเตือเนอะโยม
ผมอ่านมาปนว่ากันจะอั้นผมก็กลัวกะครับท่านพระครู
โอ้อะยังอู้ลิ้นประวันกันใส่มาแล้วกันนี่เหรอ
ใส่มาน้อยหันใจผมเตอไว้สาครับท่านพระครูและแหมอย่างหนึ่งท่านพระครู ผมตั้งแต่ผมงดมาได้สามสี่วันห้าหกเจ็ดแปดวันมานี่นะ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันรันทด มันง่อมมันเหงา มันจางปากจางคอส้มปากส้มคอจะได้บูฮู้เน่
อดเอากะโยมเหย
คำมามันงอม
ไม่ๆมันก็ยังอ้อนนะกะโยม
เจ้าหมูผมก็หายหมดกับท่านพระครูเจ้าหมูเจ้าจุ่มที่เคยมาอยู่ด้วยกันอดอดอดนี่ไผตึงแวะเวียนมาหาผม กึดไปกึดมาผมอยู่คนเดียวงอมใจจ้อยวอย พอไปตั้งใด มันก็งอมก็เหงาชีวิตสุดแต่ละโทษหดหู บางครั้งก็เหมือนโดนทอดทิ้ง ผมก็เลยกลัวครับท่านพระครู
หัวบาปกะ
กลัวว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าครับ ถ้าผมเป็นอย่างไปแล้วครอบครัวผมจะอยู่ด้วยไผ หนี้สินผมตึงหมดที่ผมมีเนี่ยหนี้ธกสหนี้สหกรณ์หนี้กองทุนเงินล้านเนี่ยท่านพระครูจะใช้ให้ผมก็ถ้าผมเป็นอย่างไปนี่
โอ้ว่าไปเลยเนอะโยม
ฉะนั้นแล้วครับ ผมก็ขอไหว้สาเจริญพรโอ้ยสุมาเถอะขอไหว้สาอันนั้นพระคุณเจ้าท่านพระครู ลบรายชื่อผมออกให้ผมกำ ปีหน้าค่อยว่ากันไหม ปีนี้มันพร้อม
บาปคบหัวกินหัวเนอะโยมเนอะ
ผมก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเก่านั่นเนาะท่านพระคร
มันูจะไปได้จะได้โยม
โอ้ได้บ่ได้ภาษามันแตกไปแล้วท่านพระครูเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปีหน้าผมจะตั้งอกตั้งใจผมจะค่อยๆลดไปกำน้อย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 เดี๋ยวปีหน้ามันก็งดได้ครับ แต่ปีนี้มันหักดิบครับ
อู้กับขี้เหล้านี่ปวดหัวแต่เฮ้ย
ให้โอกาสผมเถอะท่านพระครูเนาะ โอกาสผมเถอะนะครับขอสุมาเถอะไม่สาท่านพระครูลบรายชื่อออกให้ผมกำเตอะผมกลัวเป็นบาปนะ
ลบหลายจื่อออกซ้ำบาปเนอะตั้งสัจจะต่อหน้าพระเจ้าเราบ่ใจก่อ
ครับ เป็นอย่างครับท่านพระครูเนาะลบให้ผมกำเตอะนะครับไว้สาครับท่านพระครูครับ
โอ้โหอย่างใดนี่อู้กับคนบ่ฮู้เรื่องนี่ไม่